สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นี่วันศุกร์ก็จะแถมให้ทั้งมวย ห้า ยก และก็มวย สาม ยกนะครับ ได้ติดตามรับชมกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูกันนะผมให้ทีเด็ดใครบ้างนะครับ ขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงครับ ขอบคุณทางมวยสองสองเป็นอย่างสูงนะครับ มาลุยกันเริ่มของมวย ห้า ยกก่อนคัดมา สาม คู่เรียบร้อยนะครับ มวยมันวันศุกร์นะครับจัดโดยทีมงานพี่ยินดีนะครับก็อยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับคู่แรกที่จะให้กันนะครับก็เป็นคู่ที่สองของรายการครับไอ้เจ้าเพชรพนัสนะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับเจอกับทนายเจ้าสิงห์สุราชออุดร ร้อยห้าปอนด์เท่ากันเพชรพนัสเนี่ยมาลดไปจุดเก้า ส่วนสิงห์สุราชเนี่ยลดไปจุดสี่คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ทางด้านไอ้เจ้าเพชรพนัสนะนะครับต่อห้าสี่นะครับเพชรพนัสต่อห้าสี่นะครับไปดูกันหน่อยนะครับเพชรพนัสเนี่ยนะครับก็ซ้อมอยู่นองอนุวัฒน์ยิมอายุยี่สิบสามแล้วน้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับก็ชกมาเป็นร้อยไฟแล้วนะครับช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่า มีชนะยอดกุมารชนะคะแนนนั้นยอดกุมารสองไฟนะครับแล้วก็สะดุดแพ้น้ำพุมาส่วนท่านเจ้าสิงห์สุราชนะครับสิงห์สุราชชื่อเดิมก็คือเดชพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับอายุสิบเจ็ดปีสิบแปดปีนะครับซ้อมอยู่ค่ายเด่นรัฐนะครับก็มวยฝีมือครบเครื่องนะครับน้ำหนักปล่อยห้าสิบสองกิโลนะครับคนหนึ่งมวยเข่าคนหนึ่งมวยฝีมือสูงใหญ่เท่ากันนะครับก็ชกก็เป็นประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ไฟได้แต่ช่วงหลังเนี่ยแพ้รวดแล้วก็ล่าสุดด้วยชกไว้คือแพ้น็อกเจ้าเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธมานะครับสิบสี่กรกฎาคมก็ถือว่าหายไปนานเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมผมยังชอบไปที่ความเก๋านะครับของทางนายเจ้าสิงห์สุราชหรือว่าเดชพระจันทร์มากกว่าช่วงที่มันขึ้นมาเนี่ยมันแรงมากเลยนะจัดไปที่นั่นเจ้าสิงห์สุราชหรือว่าเดชพระจันทร์แล้วกันยังไงหน้าเสือสีเสื้อหน้าเสือออุดรไม่มีแพ้ใครอยู่แล้วนะครับไปกันที่คู่รองรายการครับเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินครับเจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยต่อให้กันปอนด์หนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดกับร้อยยี่สิบสองเพชรธรรมราชเป็นลดเป็น หนึ่งจุดหก ส่วนไอ้เจ้ารุ่งเรืองเล็กเนี่ยลดไปจุดหนึ่งคู่นี้เรทเปิดอยู่เพชรธรรมราชต่อ สิบเอ็ด แปด ผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับหนักแรงกว่าเยอะนะครับไปที่นั่นไอ้เจ้าเพชรธรรมราชดีกว่าแน่ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการครับของน่ารักสอนต้องมาจีนครับเจอกับชัยกรพอหลักบุญหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันน่ารักเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า ลด หนึ่งจุดเก้า ส่วนชัยกรเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ลดจุดเจ็ด คู่นี้เนี่ยนะครับน่ารักเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับน่ารักในซ้อมไปยินดีนะครับอายุยี่สิบสองปีแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยปล่อยหกสิบสามกิโลน้ำหนักปล่อยเยอะกว่า นะครับชกมาเป็นร้อยไฟอยู่แล้วแหละนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับแล้วก็เคยชนะมาสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนนายชัยกรนะครับซ้อมอยู่ พี เค นะครับอายุยี่สิบแปดแล้วนะครับคนอุบลนะครับก็กระดูกการผ่านมวยก็ถือว่าเก่ากึกแหละนะครับแต่ยังไงก็จัดไปที่อย่างนั้นมวยคนจัดก่อนแล้วกันแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะเป็นทางด้านเจ้าชัยกรที่ชนะมาได้ที่พะเยาก็ตามนะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าน่ารักอ่ะนะครับเตะซ้ายนะครับจังหวะดักเตะดักแทงสับศอกดูแล้วคมกว่าทางด้านเจ้าชัยกรที่มุดเข้ามาจะตีเข่าอย่างเดียวนะครับก็มวยห้ายกเนี่ยจะมีไปที่สิงห์สุราชไปที่ทางด้านไอ้เจ้าเพชรธรรมราชที่ชอบมากๆเลยแล้วก็ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าน่ารักนะครับนี่คือ ทีเด็ดห้ายกที่เดิมตีนที่ให้กันนะครับส่วนมวยสามยกก็วันลุมพินีสามสิบแปดละนะครับสัปดาห์ที่สามสิบแปดนะครับก็คู่มวยที่น่าสนใจเนี่ยนะครับไล่เรียงกันไปผมว่า ผมชอบทางนั้นไอ้นี่นะ ยอดภูผาวิมานแอร์นะครับวันนี้เจอมาฟรุตที่อาจจะไม่ได้แข็งมากเหมือนไฟที่ผ่านๆมานะครับแต่ก็ถือว่าแข็งแหละนะครับมาฟรุตนี่ก็ถือว่าเก่งแหละนะครับแต่มองว่ายอดภูผาน่าจะใช้พลังหมัดกดอยู่กดหล่นนะครับถัดมาเนี่ยชอบเพชรกาฟิลเลยนี่ชอบมากติดตามแต่ไฟที่แล้วแล้วต่อยดีชอบสเตฟานเออร์ไวน์นะครับที่ต่อยกับสิงห์โดมทองผมมองว่าไอ้ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาชนะน็อกระดับไอ้เจ้าปานเทพมาได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับช่อฟ้ากับป้อมเพชรเหรอผมว่าสูสีไปที่ช่อฟ้าแล้วกันซื้อกระดูกส่วนคู่เอกเนี่ยผมชอบไปที่อียาร์ดนะมูซาเอฟนะครับไอ้นักชกรัสเซียคนนี้ไม่ธรรมดานะครับก็สรุปให้ห้ายกเนี่ยจะมีทางด้านสิงห์สุราชนะครับมีเพชรธรรมราชมีน่ารักส่วนวันเนี่ยนะครับวันเนี่ยชอบยอดภูผาชอบเพชรกาฟิลชอบสเตฟานเออร์ไวน์นะครับช่อฟ้าแล้วก็ อิลยาสมูซาเอฟนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ